นี่เลยร้านนี้เลยคิซึนะซูชิที่เรากำลังจะมากินกันซูชิกินไม่อั้น ราคาแพงนิดนึงแต่ว่าคุณภาพเลอค่าจริงๆกินได้ทั้งหมด100ชนิดผู้ชาย 3,980 เยนผู้หญิง 3,480 เยนเด็ก 2,000 เยน แล้วก็มีสัญลักษณ์สายรุ้งอย่างนี้ก็แสดงว่าปลอดภัยไร้โควิดมีมาตรการจัดการโควิดอย่างดี นี่เลยแล้วเข้ามาแล้วก็สั่งเขาเขาก็ทำให้เราตรงนี้เลยนี่ นี่เลยอูนิของคุณนายแม่นี่เลยซัดมาเลย3ชิ้น แล้วก็ชูโทโร่2ชิ้นนอกนั้นก็แบบว่า มั่วๆซั่วๆเอา นี่ไง อันนี้ก็ของเรามาแล้วอ่ะ
รู้ใส่อันนี้น้อยเนี่ย
นี่เลยมันช่างน่ากินเลยเช่นนี้เนี่ย ดูสิมันช่างน่ากิน เป็นชูโทโร่สั่งมา
วาซาบิ
แล้วก็จะมีเป็น โชยุให้อย่างเงี้ยเราจะไม่เหยาะอย่างนี้นะเขาจะมีอันนี้มีปุ่มให้เราเวลาเราเหยาะปุ๊บเราก็กดทีนึงก็ออกมาหยดหนึ่งอย่างเช่นนี้เห็นไหมเราเหยาะหนึ่งก็หยดมาหยดหนึ่งอย่างนี้เห็นไหมเราก็เหยาะได้เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเอา อันเนี้ยใส่จานเราหยดบนตัวปลาได้เลย ดูอันนี้สิอูนิมันแบบโอ้โหอูนิอินุ ส่วนอันนี้ก็เป็น หอยอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ละ แล้วก็อันนี้เป็นกุ้งส่วนอันนี้เป็นหอยมีดูไค มีดูไคคือดูหอยอันนี้หอยเชลล์แล้วก็มีปลาไทย
อันนี้มัน โอเค
นี่เลยดูเราจะกินแบบว่าปลาชูโทโร่1 2 3รับรู้ถึงความคุณภาพ อันนี้จะนุ่มมาก หรือรสนุ่มมากๆอร่อยสุดๆ ต่อไปก็เป็น อีหอยอันนี้ หอยอันนี้จำชื่อหอยไม่ได้ เหยาะไปก่อน1 2 3เลิศมาก สมกับที่อยากกินมานานแสนนาน นี่ก็ทำมาแบบน่ากินมากๆนี่ที่บิวซังชอบกินอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้เลยนี่อันนี้ก็คือลูกชิ้นปลาทอดนั่นเองจะมีทั้งหมด4รสชาติมีผสมขิงผสมปลาหมึกผสมไม่ผสมอะไรเลยแล้วก็อะไรอันจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวเอาอีกสอง เป็นห้า
เลยก็ทำให้ดูต่อหน้าต่อตา ทำเสร็จแล้วก็มาแปะให้ดูต่อหน้าต่อตาเลยนี่ ดู มีแร่เนื้อให้เห็นตรงนี้ด้วย
เนี่ยปลาอะไรเหมือนเนื้อเลย ทูน่านะ
ทูน่าไปทูน่าหมดเลย นี่เลยเห็นไหมเห็นความน่ากินของมันไหมนี่ ต่อไปเราก็กินปลาหมึกนี่อันนี้คือ ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกกุ้งปลาหมึกกุ้ง หนึ่งสองสามอ๋อ มันก็กินถึงความสดความอะไรอย่างนี้เลยอร่อยมากๆ อันนี้ก็จะเป็น เป็นพุงปลาทอดอันนี้ก็จะเป็นพุงปลาแซลมอนทอด ประมาณตัวที่มันเป็นโทโร่แล้วก็เอามาทอดช่างแลดูน่ากินอะไรเช่นนี้มันปูนี่เลยสูตรคุณนายแม่มา อูนิเป็น อันที่ปลาไข่กุ้งทั้งหลายคาซึโนโกะแล้วก็หอย มีลูกไข่ดูหอยนะแล้วก็หอยอะไรจำไม่ได้ละแล้วอันนี้คือกั้งนี่จะออกแบบหวานๆฉ่ำๆน้ำ แล้วอันนี้ก็จะเป็นกุ้งแล้วก็กริวนิดๆปลาหมึกกริวนิดๆก็ไม่รู้ แล้วก็คั่นกลางด้วยมิโซะชิรุ แล้วก็ถั่วแระญี่ปุ่น ขอเน้นว่าคั่นกลางเพราะว่าเดี๋ยวกินเสร็จปุ๊บเราจะกินกันต่อ อ่ะเป็นไงมั่งซูชิร้านนี้ หายอยากหรือยัง อ่ะสงบเงียบไม่พูดไม่จา ตกลงคือไม่อร่อยใช่ไหม
อร่อย
แต่เหนื่อย
ไม่ใช่
กับการกิน
อิ่มจนมึน
อึนจนหมิ่มเลย
นี่ไม่ที่จริงอ่ะ ยังตะบันตะบี้ได้อีกนะแต่ โต๊ะข้างๆ อยากรู้ชาติอะไรมาถึงจานเบ้อเร่อ
16 อันตักไปเลย
16 อัน แม่ก็โอ้ยเบียร์ก็บอกสี่คนสี่คนคนเดียวไม่ใช่หรอกไหนตอนเสิร์ฟคนเดียวแบบ
มาเสิร์ฟปุ๊บคนเดียวไปเลย
โอ้โห
16 ชิ้นแม่เจ้ากินกันไปได้อย่างไร
แม่นี้ แม่เห็นแค่กินแม่ก็ถึงคอหอยแล้ว
นี่คุณแม่มีการบอกว่า ถ้าเกิด2 อาทิตย์พามากินทีก็ดีนะโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ร่มจมก่อนพอดีร้านนี้แพง
นี่กินแบบเกรงใจนะคุณหมอ
เกรงใจ
คุณหมอสั่งหมอบอกว่า
เกรงใจก็ดี
กิน กินอูนิเออแค่มื้อละคำก็พอนะโอ้โหแม่ล่อที่ 8 ชิ้นคราวนี้5นะนี่เกรงใจหมอลดมา3
นี่มาละ 5 คำ เกรงใจมากกว่านี้ก็ดี
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวกินอะไรนะมันปูด้วย
มันปู กินของแต่ละอย่างอันนี้มาแล้วมันปู
อืม มันปู
ไปกินต่อละหลังจากซุปมิโซะก็มีคานิมิโซะกับคานิมา
ตอนนี้อิ่ม
นี่เลยเป็นอาหารหลังจากที่เราเบรกกลางทางไปแล้ว1
ด้วย
2 3อ๋อ รสอย่างยิ่ง น่ากินอย่างยิ่ง เรากินออกมาเรียบร้อยแล้วทั้งหมด 56 อย่าง ฟาดเข้าไป 8,206 เยนกินกันคุ้มเลย ไปเดินช้อปปิ้งต่อ